ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
รู้ตื่นจากโลภโกรธหลง
สัญญาครั้งสุดท้าย
93 ปีลา พาเศร้าใจ
ฤาษีลายดาบส
ปุญญังปสุตังอัน
อุบัติเหตุซ้ำรอย
สิบล้อมากับหัวครับ
บ่พากันเบรก
บ่ใส่กันหึมเลยครับ
แยกร้อยศพ
สาเหตุหลักก็น่าจะเกิดจากการใช้ความระมัดระวังไม่เพียงพอของผู้ขับขี่รถบัส
ถอดบทเรียน จุดตัดทางรถไฟ โศกนาฏกรรมหมู่ เรื่องจริงเตือนภัย สายชาร์จ ปลิดชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอครับ เรื่องจริงเรื่องแรกในค่ำคืนนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวความรัก ระหว่างฤาษีลายดาบสกับแม่ของเขา บุคคลที่เราเคยออกอากาศในรายการเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากรายการของเราออกอากาศไปก็มีคนเข้ามาชื่นชมให้กำลังใจกันเป็นอย่างมาก จนมาถึงวันนี้เรื่องราวความรักของทั้งคู่ได้มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป ความเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้คืออะไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
93 ปีลา พาเศร้าใจ แม่ถึงวัยเกินรับ กับสังขาร ยามแม่อยู่คอยเตือนซ้ำ พร่ำลำพัน ให้ลูกหลานรักใคร่กัน อย่ารู้คาย
ไม่มีใครคาดคิดว่าวันแห่งการสูญเสีย วันแห่งการลาจากจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของกัมมณี ที่จู่ๆแม่ชีโหลยกัมมณีมาล้มหายตายจาก ทิ้งไว้แต่ความทรงจำให้กับลูกๆหลานๆได้คิดถึง ซึ่งคนที่เจ็บปวดมากที่สุดก็คงจะเป็นฤาษีจำลองกัมมณี ผู้ที่เลี้ยงดูแม่ชีมาจวบจนวันสุดท้าย
ละโสยะถา สัพพิติ ติปุญญังปะสุตังอนาปกันติ
แค่เริ่มป่วยแล้วก็เขาเรียกว่าทรุดลง หายใจช้าลง พอเราเอาหูเราเช็คที่จมูกแกมัน ออกนิด เข้าไปเยอะออกนิดเริ่มแผ่วลง แล้วเราหูแนบที่หน้าอกหัวใจเริ่ม ไม่กระเทือนขึ้นละ ทุกทีคนดีมันจะตุ๊บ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 อันนี้ไม่กระเทือนละ ก็เลยปล่อย
ด้วยความรัก ความผูกพันที่ฤาษีมีให้กับแม่ชีมาโดยตลอด กลับกลายเป็นคำสัญญา ที่ผู้เป็นลูกอย่างฤาษีได้ให้ไว้ว่า ตนจะดูแลแม่จนวันตาย และวันนั้น ก็มาถึงแล้ว
พ่อแม่เนี่ย ความหมายคือความกตัญญู
ครับ
เพราะเราต้องดูแลท่านให้ดีเถอะก่อนที่ท่านหรือเราจะจากกันคือดูแลเยียวยาปฏิบัติเท่าที่เราจะดูแลแกได้
อืม
เท่าชีวิตเรา
ย้อนไปเมื่อ 30 ปีก่อน แม่ชีหลวยเริ่มป่วยขาดคนดูแล นายจำลองกำมณี หรือฤาษีลายดาบสผู้นี้ ก็ได้หอบเอาผู้เป็นแม่ขึ้นรถเก๋งเก่าๆที่ประดับประดาด้วยพระพุทธรูปออกตระเวนไปฝึกกรรมฐานตามป่าเขา อีกทั้งต้องคอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับผู้เป็นแม่ตลอดเวลา ซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตดูแลกันแบบนี้เรื่อยมาท่ามกลางข้อกังขาของผู้ที่พบเห็น ที่มีทั้งเข้าใจ ชื่นชม และก็เวทนา
เคยบ่นบ้างไหมครับว่าแบบฉันลำบากนะฉันยุงกัดนะอะไรอย่างเงี้ยครับเคย
ก็แรกๆเป็นแรกๆก็บอกโอ้มันนอนไม่สะดวกมั่งอะไรมั่งพออยู่ๆไปก็จะเริ่มชินแล้วก็เริ่มเข้าใจว่าลูก พามาเนี่ยไม่ใช่พามาลำบากเขาเรียกพามาแสวงหาศีลธรรมมาแสวงหาที่สงบบางคนก็เข้าใจผิดหาว่าเมียพาเมียแก่ๆมาหากิน บางคนก็หาว่าพาแม่ มาทำให้เกิดความสงสารจะได้เงินก็มี
สารพัด
สารพัดว่างั้นสารพัด
และการพาแม่ออกไปตระเวนฝึกกรรมฐานข้างนอกนั้นกลับทำให้มีคนบางกลุ่มมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ตนก็เลยตัดสินใจพาแม่กลับมาอยู่ที่บ้าน กลับมาใช้ชีวิตที่บ้าน แต่ก็ยังคงอาศัยรถเก๋งคันเก่าๆนี้เป็นที่หลับนอน
เอาอ้าปาก เอาอ้าม อันนี้ผ้าเช็ดปากเอาเช็ดการเรามาเลี้ยงดูแกเนี่ยถามว่าบุญคุณของแกที่ดูแลเราเนี่ยของเราได้เศษเสี้ยวเล็บ
อืมครับ
แต่ของเขานี่ทั่วปฐพี เอาทองหน่อย จะพาข้ามสู่นิพพาน มาปึ๊บ
และแล้วสิ่งที่ฤาษีกลัวมากที่สุดก็มาถึง
หย่อนตัวลง
เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา
ลงไปเลย
ผู้เป็นแม่จากไปด้วยวัยชรา ส่งผลให้คำมั่นสัญญาที่ฤาษีเคยให้ไว้กับแม่ จะดูแลท่านจนวันตาย
ตื่นจากโลภโกรธหลง
ดูท่าจะจบลง แต่ไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ
แล้วท่านฤาษีจะทำอย่างไรกับศพของคุณแม่ต่อไปคะ
จะเก็บศพไว้นี้ก่อน และทำพิธีเผาหลอกพวกนี้
ทำไมถึงท่านฤาษียังเก็บร่างที่ไร้ลมหายใจของคุณแม่ไว้คะ
ยังตัดจากใจไม่ขาด
ฤาษีบอกว่า สาเหตุที่เก็บร่างอันไร้วิญญาณไว้แบบนี้ เนื่องจากตนยังตัดใจไม่ได้ และอีกอย่างเขาเชื่อว่าการเก็บศพไว้แบบนี้ไม่ได้ถือเป็นการกักขังดวงวิญญาณของแม่ เพราะว่าเขาเองจะทำพิธีกรรมตามศาสนา และก็สวดส่งดวงวิญญาณของผู้เป็นแม่อยู่แล้ว จะเก็บไว้ก็เพียงแค่ร่างเท่านั้น
คุณแม่โหลย ดวงจิตมารับข้าวตอนเช้าสนะ
แล้วชาวบ้านเขารู้ไหมครับ
รู้หมดแล้วประกาศ
ว่าหลวงปู่เนี่ยจะเก็บศพของคุณแม่ไว้
เองถามตรงข้าก็บอกตรงเองถามก็มีลูกล่อลูกชน เผาอยู่แล้ว แต่จะเผาเมื่อสมควร
เพื่อไม่ให้ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเกิดอาการหวาดกลัว บวกกับเขาเองต้องการปลดปล่อยดวงวิญญาณของแม่ไปสู่ภพภูมิของตัวเอง ฤาษีก็เลยจัดงานตามประเพณีงานศพทั่วๆไป แต่จะต่างกันตรงที่เป็นการเผาหลอก ซึ่งการเผาหลอกแบบนี้ก็ได้คำแนะนำมาจากพระครูสุภกิจจาพิมลเจ้าคณะอำเภอวังทอง
พอเสร็จแล้วจะมีการทอดชักผ้าเหมือนจริงทั้งหมด มีทำพิธีประธานมีเจ้าคณะอำเภอมี วางทั้งหมด พอญาติมาก็พอถึงเวลาก็จะวางดอกไม้จันทร์ไปวาง พอวางในจันทร์ครบก็จะมีพระสวดหน้าไฟ ทำเหมือนเขาจริงทั้งหมด พอได้เวลา3 โมงเย็นก็จะมีสัปเหร่อมาละ พาน้ำมะพร้าวโพะ ก็ จุดไฟ พอจุดไฟพระก็กุศลก็สวด คุณโยมแม่โรย ดวงจิตของท่าน จงรับรู้ ตอนนี้ได้เวลาอันดีแล้ว ขอเชิญร่างของแม่ชี ของโยมแม่โรยกำมณี ได้เปลี่ยนเข้าสู่โลงแก้ว สำเภาทอง พาดวงจิตของแม่ชีโรย ลอยล่องเข้าสู่พระนิพพาน
ส่วนร่างจริงของแม่ชีจะถูกเก็บเอาไว้ในโลงแก้ว ซึ่งภายในโลงแก้วจะนำเอาใบชา การบูน ปูนขาว มาผสมกัน แล้วก็โรยไว้ด้านล่าง จากนั้นก็จะปูด้วยกระดาษมวนบุหรี่ ขั้นตอนทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะช่วยดูดกลิ่น และถนอมร่างของผู้ตายให้คงสภาพได้นานที่สุด และหลังจากนำศพลงไปในโลงแล้ว ก็จะปิดตายด้วยกาวอย่างหนาแน่น เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปด้านในได้
แล้วการดูแลนะครับจะดูแลยังไง
แล้ว
ดูแลทำความสะอาดของแต่ละวันอะไรเงี้ย
เอา ก็ต้องเช็ดถู
อืม
เช็ดถูตรงปลาปูต้องบอกเอามา
แต่ก็ได้จากภายนอกเพราะว่าข้างในเรา
ใช่
เข้าไม่ได้
ก็ใช้เช็ดไง
เพราะเราเปิดไม่ได้เลยเนาะ
ของยายอะนะ
ครับ
เช็ดที่นอก
อืม
ร่างอันไร้วิญญาณของแม่ชีจะถูกเคลื่อนย้ายไปตั้งไว้ที่ห้องปฏิบัติธรรมที่สร้างขึ้นใหม่ ที่เป็นทั้งที่กิน ที่นอน และที่ฝึกกรรมฐานของฤาษี ฤาษีบอกกับเราอีกว่า เขาจะเก็บศพแม่ไว้จนกว่าจะสิ้นลมตามกันไป เพราะเนื่องจากยังมีความผูกพันในสายเลือดที่เป็นแม่ลูกกันอยู่
แล้วหลวงปู่คิดว่าจะเก็บร่างของคุณแม่นี่ไว้นานแค่ไหน
นาน
นาน
อยู่ แต่ถ้าจิตปู่บรรลุปั๊บ
ครับ
ทะละขันปุ๊บ แล้วปู่ไม่ให้เขาเผาเลย
อืม
หลายคนคงมองว่าการเก็บศพไว้แบบนี้ คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก ยิ่งเป็นถึงนักบวชอีกด้วย ก็ยิ่งพากันวิจารณ์ไปใหญ่ ซึ่งฤาษีเองก็อยากให้ทุกคนมองอย่างเข้าใจ เพราะความรักที่มีต่อบุพการี มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ยากจะตัดใจลงได้ แต่สุดท้ายแล้วฤาษีก็บอกกับเราอีกว่า เมื่อถึงเวลาเขาก็อาจจะเผาร่างของผู้เป็นแม่ไป หรือไม่ก็รอให้ตัวเขาเองสิ้นลมหายใจ แล้วก็เผาไปพร้อมๆกัน อุบัติเหตุซ้ำรอย
รถสิบล้อมาจากกลุ่มว่าครับ
บ่พากันเบรก
บ่อใส่กันหึมเลยครับ
แยกร้อยศพ
สาเหตุหลักก็น่าจะเกิดจากการใช้ความระมัดระวังไม่เพียงพอของผู้ขับขี่รถบัส
ถอดบทเรียน จุดตัดทางรถไฟ โศกนาฏกรรมหมู่